ตัวนี้วันนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น test code error อันนี้ของรถยนต์นะครับ OBD2 อะไรพวกนี้นะครับ จากอู่นะครับ งานซ่อมงานส่งจากอู่รถซ่อมรถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องมือ หากินหลักๆ อาการเสียก็คือเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าโดนน้ำมา ลืมไว้หลังรถฝนตกประมาณนี้ ก็เดี๋ยว ผม ทำการ ซ่อมไปแล้วบางจุดนะครับ เพราะว่าโดนน้ำแล้วIC Power ช็อตนะครับ เดี๋ยวลองมา test กันครับ น่าจะติดนะครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวต้องลอง test touch screen test จอก่อนนะครับ รอบูตก่อน บูตนานเหมือนกัน ตัวนี้ ราคา ค่อนข้างจะราคาแพงพอสมควรอยู่ได้ยินข่าวว่าหลักหมื่นเหมือนกัน touch screen ได้นะครับ touch screen ได้ ก็ได้ทุกเมนูอยู่ครับ ตัดได้ก็โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้ต่อชุด ปุ่ม control ก็น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยว ล้างบอร์ดแล้วก็อบให้อีกรอบนึงนะครับ เพื่อกันความชื้น ที่ยังค้างอยู่ที่บอร์ดนะครับ ก็ น่าจะจบงานได้ครับ โอเคครับผม